หนึ่งสองไม่ต้องใกล้ก็ได้งั้นก็ถืออย่างเงี้ยวันนี้เราก็มาถ่ายรูปกันนะครับ วันนี้มาเป็นทริปกล้องฟิล์มครับ วันนี้ ด้วยกิเลสและตัณหานะครับเราก็ซื้อกล้องมาใหม่นะครับ ก็คือกล้องตัวนี้นะครับ เป็น Kyocera YASHICA zoomate 165 SE ตัวนี้นะครับ เป็นกล้องฟิล์มอีกแล้วนะฮะซื้อมาแบบ งานกล่องอะงานกล่องได้งานกล่องมานี่คือจะ ด้วยกิเลสอะคือซื้อมาจนได้นะครับ วันนี้ก็มากับนางแบบชื่อน้องแนนนะครับนี่น้องแนนนะวันนี้ก็จะมาถ่ายรูปทดสอบแหละว่ากล้องที่เราซื้อมาเนี่ยมันใช้งานได้ไหม
แนนค่ะ
ถ่ายรูปเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่า YASHICA zoomate ตัวนี้ 165 SE เนี่ยมันให้ภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ฟิล์มที่เราใช้ถ่ายในวันนี้นะครับ ก็เป็นฟิล์ม Kodak Pro Image 100 นะครับ Kodak อยู่แล้วว่า Kodak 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 อะ คลิปนี้แล้วก็จะมี 17 ช็อต เพราะว่าพี่ถ่ายไป 19 รูปพี่ไปถ่ายเมื่อวาน นี่ก็จะถ่ายเล่นให้มันหมดพี่จะได้ไปล้าง 1 2 3อ่ะรูปแรกก็ยิงแฟลชแล้วนะครับ ในร่ม นะฮะถ่ายข้างนอกไหม ถ่ายข้างนอกแล้วก็ค่อยไล่เข้ามาข้างใน ปึ๊บ มุมนี้นะ นั่งสิมีเก้าอี้อ่ะคุณจะยืนทำไมอ่ะ เขามีเก้าอี้ไว้นั่งดิ นายมาอยู่ตรงนี้ไหม อยู่ตรงกลางนี้นะ เฮ้ยตรงนี้ต้องถ่ายแบบพาโนแล้วกล้อง YASHICA zoomate 65 SE เนี่ยมันมีโหมดพาโนรามานะก็คือถ้าเราเลื่อนปุ่มตรงนี้ไปปุ๊บ เฟรมมันก็จะเป็นแบบพาโนเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับว่าเฟรมพาโนเป็นแบบไหนจากกล้องวิดีโอด้วยแล้วกันนะมันจะสวยมากเลยจะถ่ายเป็นเฟรมพาโนตรงนี้นะมุมนี้นะแนนต้องถอยมานิดนึงโอเคโอเค 1 2 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับหวังว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพนะครับว่ากล้องมันใช้งานได้ไหมนะตอนนี้คือตอนที่เราถ่ายเสร็จเนี่ยเรายังไม่รู้หรอกเพราะยังไม่ได้ไปล้างแต่ทุกคนที่ดูคลิปเนี้ยก็คงจะเห็นแล้วล่ะเพราะเราคงจะให้ดูรูปหลังจาก กดถ่ายเลยนะว่ามันขึ้นรูปอะไรยังไงเนาะโอเคก็เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปเราก็จะให้น้องแนนแจกวาร์ปอีกแล้วนะครับนี่ก็เหมือนเดิมแจกวาร์ปนะครับโอเคขอวาร์ป IG หน่อยครับ
nan_nqs ค่ะ
อย่าลืมไป follow น้องนะครับใครที่จะ add ไปจีบเนี่ยก็คือบอกก่อนเลยว่าแบบไม่ทันแล้วนะครับไม่ทันแล้วนะหรือได้
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดเหมือนเมื่อกี้พูดแบบเอาเหมือนเสียดายอ่ะเหมือนเสียดายอ่ะเดี๋ยวพี่ตัดออกให้เดี๋ยวพี่ตัดออกให้เดี๋ยวตัดออกให้น้องขอไว้น้องขอไว้เดี๋ยวน้องขายไม่ออกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้องขายไม่ออก
อย่าพูดสิ
<laughs> อยากล้ออยากล้ออยากล้อ โอเค แล้วก็เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ อย่าลืมไป follow น้องนะครับ น้องน่ารักมากนะฮะ โอเค เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ สวัสดีครับ